วันนี้นะ เรานะ จะพูดถึง เลขที่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ เอาไงดีนะ วันนี้เนี่ย อาจารย์ขอพูดถึง เริ่มจาก ที่ตรงวันกันเลย สมมุตินะ ว่าใครนะ ที่เกิดในวันศุกร์ วันศุกร์นี่นะ เกิดมาแล้วเนี่ยเป็นคนที่มี ความคิดจินตนาการ นะ สร้างสรรค์วางแผน นะดีเลิศเป็นพิเศษนี่ไม่นับว่ามีเสน่ห์แรงนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดู พวกเราใครอ่ะ ที่เกิด วันศุกร์เนี่ยนะ เวลาที่จะใช้เลขอ่ะ มันต้องเป็นเลขที่ดึงเอาศักยภาพ ที่เรามีอ่ะออกมาให้ได้มากที่สุด ถ้าเป็นอาจารย์นะ ข้อแนะนำของอาจารย์นะคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ย เอาอันดับแรกก่อน ถ้าหากว่า จะดึงเอา คุณลักษณะที่เราอ่ะ มีแล้วก็ดีอ่ะ เราลองดึงเอาเลขหนึ่งออกมาใช้ อ้าวทำไมอาจารย์เลขหนึ่งมันเกี่ยวอะไร กับคนที่เกิดวันศุกร์อ่ะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ เวลาที่คิดวางแผนอะไรหรือว่ามี จินตนาการที่ มันมีความละเอียดลึกซึ้งเนี่ย แล้วมันเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมันน่าเสียดายไง ดังนั้นถ้าคนเกิดวันศุกร์เนี่ย มีเลขหนึ่งซึ่งเป็นเลขแห่งความโดดเด่นกล้าคิดกล้าทำความเป็นผู้นำเนี่ย มันก็จะทำให้ความสามารถของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยที่มีจินตนาการดีมีการวางแผนดี หรือแม้แต่คุณสมบัติทางด้านนะ ศิลปะ ทางด้านการใช้ ความคิดสร้างสรรค์มันก็จะโดดเด่นขึ้นมาแล้วเป็นที่ยอมรับไง คนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะ ถ้ามีเลขหนึ่ง จะเอาไปคู่กับเลขอะไรบ้าง ลองดูนะ เลขหนึ่งคนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะเอาไปคู่กับ4 1แปลว่าความโดดเด่น ใครที่เรียนกับอาจารย์นะใครที่เรียนในคอร์สเลขเจาะความลับชีวิตนะ1แปลว่าความโดดเด่นความดังความเป็นผู้นำใช่ป่ะ4พวกเรา4แปลว่าการพูดความคิดหัวการค้าดังนั้นนะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนเกิดวันศุกร์เนี้ย มีความคิดคือการวางแผนในหัวดีแล้วใช่ไหม แล้วใช้เลขหนึ่งซึ่งเป็นความโดดเด่นความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะนำคนอื่นกล้าที่จะทำใช่ไหมแล้ว4คือหัวการคิดธุรกิจการเจรจามาผนวกรวมกันน่ะดังนั้นถ้าคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะ ที่จริงแล้วมีเลขที่ดีๆหลายเลขแต่อาจารย์แนะนำเป็นตัวอย่างแล้วกัน ลองใช้เลข1กับเลข4มาอยู่ติดกันนะจะ14หรือ41มีค่าเท่ากันนะก็คือทำให้จินตนาการความคิดของเราเนี่ย มันเกิดความ โดดเด่นเกิดเป็นที่ยอมรับและที่สำคัญนะเกิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาอันนี้คือการยกตัวอย่างเลขแรกๆที่เด่นของคนเกิดในวันศุกร์ดังนั้นใครที่ให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เนี่ย ก็มีโอกาสสูงนะที่คนเกิดวันศุกร์เนี่ย จะ request อาจารย์ได้บอกอาจารย์เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์หาให้ตามดวงชะตาเลยเนี่ย เราอยากจะไปทำธุรกิจค้าขายแล้วให้โดดเด่นให้เกิดให้ปังให้ดังเนี่ยบอกอาจารย์เลยบอกขอ14แล้วคนบอกอ้าวแล้วเขา15เขาก็ว่าดีใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วย ถ้าเราเกิดวันศุกร์นะ แล้วเรานะ ใช้ลักษณะเลข1551นะ พวกนี้เป็นลักษณะของธุรกิจที่เตรียมตัวจะใหญ่พวกเรา อ้าวเวลาทำธุรกิจเราเลือกได้หลายแบบถูกเปล่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราจะเลือกแบบอ๋ออาจารย์ เราไม่เร่ง เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้เลขอะไรก็ได้เดี๋ยวแต่ว่าต้องเป็นเลขที่ดีนะค่อยมาคุยอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่ามุ่งหน่อยอาจารย์ขอแบบปูทางให้มีความมั่นคงไปในอนาคตไกลๆเลยเนี่ย แนะนำนะ15หรือ51นะวันศุกร์ฟังไว้ คือเดี๋ยววันอื่นค่อยมาปรึกษาหลังไมค์นะกดที่โปรไฟล์หรือว่ากดที่ข้อความส่วนตัวก็ได้บางคนบอกอยากจะ add ไลน์เข้ามาเพื่อปรึกษาฟรีนะว่าอ่ะเราเกิดวันนี้อาชีพนี้ต้องใช้อะไรอ่ะถ้าเกิดว่าวันศุกร์เนี่ย มีสมองความคิดจินตนาการการวางแผนดีใช่ไหมใช้เลขตระกูล1441เนี่ยเรื่องของการยอมรับการที่พูดจาหรือ ทำธุรกิจแล้วคนให้ความก็เรียกนะให้ความเชื่อถือถ้าเกิดว่าใช้15เนี่ยมันจะเติบโตได้ในระยะยาวอ่ะพวกเราอยากมีความมั่นคงหรือเปล่า อยากทำธุรกิจแบบสำเร็จครั้งเดียวหรือว่าสำเร็จในระยะยาวยั่งยืนถาวรนะ ถ้าเอาแบบแจ้งเกิดก่อนเอา14แต่ถ้ายั่งยืนถาวรเอา15 1551 1441มีค่าเท่ากัน แต่บางคนบอกอาจารย์ เราอยากรวยเร็ว เราอยากให้สิ่งที่เราคิดน่ะมันเป็นธุรกิจมันเป็น ความสำเร็จอะที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาอ้าวพวกเราเห็น มิติที่มันแตกต่างไหม คนเกิดวันศุกร์นะ ถ้าหากว่า14เนี่ยธุรกิจได้เกิดได้เริ่มได้เป็นที่ยอมรับ15นะยืนระยะยาวได้ถ้า16มันยิ่งใหญ่ พวกเรา1661เนี่ยธุรกิจมันยิ่งใหญ่ขึ้นไปนะอาจารย์ถึงต้องถามพวกเราไงว่าเรามาให้อาจารย์ ออกแบบเบอร์โทรศัพท์ให้เนี่ย1เราเกิดวันไหน2อาชีพอะไร3ต้องการ นะให้มันไปใน แบบไหนไงมันต่างกันไง บางคนบอกอาจารย์ ถ้า14แจ้งเกิด15กินยาว16ยิ่งใหญ่แล้ว17เป็นยังไงบางคนไปอ่านไปฟังมาแบบจะไปดูตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเลยมา มันไม่ดีหรือเปล่ามันเป็นธาตุไฟอาจารย์จะบอกเลยนะ ถ้ารู้จักใช้นะเลข17หรือ71นะ คนที่เกิดวันศุกร์นะหรือว่าวันอื่นก็เหมือนกันเดี๋ยวค่อยลองฟังดูอาจารย์นะ17หรือ71นะ มันเป็นเลขแห่งความรวดเร็ว เวลาจะได้อะไรแบบฉุกละหุกกระทันหันได้แบบปุบปับสำเร็จแบบปุบปับเนี่ยใช้เลข1771ดี ดีนะ คือแน่นอนมันมีข้อที่ต้องระวังเรื่องเวลาเร็วเกินไปก็ต้องระวังเรื่องอะไรหรอความรอบคอบอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของได้เร็วได้ดีฉุกละหุกกระทันหันแจ้งเกิดเร็วๆ17หรือ71ดี ขอพูดอีกเลขหนึ่งได้ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเกิดวันศุกร์อาจารย์ ไปใช้19แหละดีไหมอันนี้อาจารย์แบบไล่เรียงเป็นตัวอย่างให้วันละนิดวันละหน่อยนะ เกิดวันศุกร์ใช้19ดีไหมดี19มันโดดเด่น คือบางคนเนี่ยนะ เรียกง่ายๆว่าเลข19เป็นเลขซุปเปอร์สตาร์คือใครอ่ะที่ครอบครองใครที่ต้องทำงานแบบอยากแจ้งเกิด อยากโด่งดัง อยากอาศัยเรื่องของ หน้าที่การงานหรือตำแหน่งในการทำมาหากินน่ะ เลข1991นะ มันเป็นเลขที่ทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะ มันเด่นเหลือเกิน เวลาทำอะไรเนี่ย มีแต่คนแบบเข้าหาติดตามอ่ะ เป็นผู้ ที่ไปไหนก็ มีคนอยากจะมาเป็นแฟนคลับอ่ะทำนองเนี้ย ดังนั้น วันนี้ถือเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะ ถ้าหากว่าเกิดวันศุกร์ใช่ไหม ใช้14แจ้งเกิด15กินยาวระยะยาวเลยหมายถึงว่ามั่นคงใช่ไหม16ยิ่งใหญ่ นะ17นะรวดเร็ว19ซุปเปอร์สตาร์เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการแล้วก็สำเร็จในอันดับต้นๆแล้วอยู่ในวงการอะไรล่ะเราใช้เลข19หรือ91แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าหัวแถวของวงการน่ะ สมมติว่าเป็นยอดขายใช่ไหมสมมติว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการที่เราอยู่เนี่ย เลขพวกนี้1991พวกนี้นะเป็นเลขของคนที่พอเอ่ยชื่อมาเราต้องรู้ว่าเอาเขา top 3นะ top 5 top 10 เลยก็แล้วแต่อันนี้คือตัวอย่างของ คนที่เลือกเลขไปใช้แล้วอาจารย์ก็จะ หาเลขที่เหมาะสมกับดวงชะตาให้ นะดังนั้นใครนะที่ฟังอาจารย์อยู่นะ แล้วมีความรู้สึกว่า วันเกิดของเราอะ อาชีพของเราอะ ที่เราใช้อยู่เนี่ย มันถูกต้องมันเหมาะสมมันเสริมมันดันนะมันไปหนุนเอาอาชีพเอาวันเกิดเราสุดๆหรือไม่เนี่ยสอบถามอาจารย์มาได้นะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบางคนบอกไม่ต้องปรึกษาอาจารย์เอาเลขที่มันใช่มัน ถูกต้องที่สุดตามอาชีพมาเลยตามดวงชะตาเราอาจารย์ก็หาให้ส่งซิมไปให้ที่บ้านเลย เพราะเลขที่ดีนั้นเท่ากับว่ามีชัยไปมากกว่าครึ่ง หาเลขที่เหมาะสมกับตัวเอง เป็นเลขที่ใช่ที่สุด และทำให้เราสำเร็จที่สุด ได้ทุกสิ่งที่เรา ต้องการ